สื่อกัมพูชานำเสนอข่าวว่ามีหญิงไทยวัย 24 ปีป่วยหมดสติอยู่ข้างถนนที่เมืองศรีหนุวิลล์แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาง่ายๆก็คือกัมพูชาช่วยคนไทยไว้
ใช่แล้วก็คือโดยการเผยแพร่ภาพบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะแล้วก็บอกชื่อว่าเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไร
เอาสรุป ซึ่งจริงๆไม่เป็นไรผมว่าถ้าเขาคือก็ดีแล้วที่เขาเป็นคนแบบนั้น
ถ้าเขาช่วย
ซึ่ง จริงๆการช่วยเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องปกตินะฮะ เป็นเรื่องปกติที่วิญญูชนคนทั่วไปและความเป็นมนุษย์ทั้งปวงพึงทำโดยไม่เลือกว่าเขาเป็นใครอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าเขาก็โอเคเขาก็โพสต์ออกมาแล้วเขาก็บอกเลยว่าชื่อนี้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 ปรากฏว่าไงจ๊ะ
พึงช่วย ประเด็นคือ
ตัวจริงโผล่มาแล้วจ้ะ
และตัวจริง
นางสาวชนทิยาตัวจริง
อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ
อยู่ที่เชียงใหม่มาตลอดชีวิตไม่เคยเดินทางไปกัมพูชาเลยสรุปว่าคนที่ ช่วยไปนั้น เป็นตัวปลอม
เพราะว่าคุณชนทิชาตัวจริงเสียงจริงเนี่ยบอกว่า เพื่อนเก่าที่เป็น ชาวไทยใหญ่ ขโมยบัตรประชาชนไปใช้แอบอ้างเพื่อเดินทางไปต่างประเทศและ
และหายไป6 ปีแล้ว
นั่นน่ะ เรื่องคือแค่นั้นซึ่งตอนนี้ไม่รู้บัตรประชาชนเนี้ยอยู่ในมือเพื่อนที่เป็นไทยใหญ่หรือตกทอดไปอีกกี่ทอดจน
ซึ่งบอกว่าตอนที่ยืมไปเนี่ยเธอกับไทยใหญ่นั้นก็ไม่ได้หน้าเหมือนกันเลยไม่รู้ผ่านด่านได้ไงเอาเถอะแต่ว่าล่าสุดตัวเธอก็ไม่ได้ประมาทแต่อย่างใดไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็ป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนี่ไงเหตุผลว่าทำไมบัตรประชาชนหายเอกสารทางราชการหายจึงต้องไป แจ้งความ
แจ้ง
เพราะว่ามันจะมีคนเอาไปทำแบบนี้แล้วสุดท้ายกลายเป็นอ้าวเราทำ เพราะฉะนั้นหายเมื่อไหร่แจ้งความไว้ก่อนมันจะได้แบบ เรามันจะได้จัดตัวเราเองไว้นึกออกปะ
ถูกอยู่ในภาวะที่ต้องระวังต้องดู
Green Morning Show.